สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีจาก map แวนนะคะ ซึ่งบอกก่อนนะคะต้องขออภัยจริงๆ ซึ่งของชิ้นนี้เนี่ยมีมานานมากๆแล้วนะคะ พี่แป้งก็เลยจะมาบอกน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ไปดูวิธีการทำเลยง่ายมาก เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆเห็นด้านบนไหมที่เป็นรูปบ้านนะคะน้องๆกด teleport ไปเลยจ้า แล้วก็กดมาตรงคำว่าชายหาดนะคะน้องๆหารูปที่เหมือนกับพี่แป้งก็ได้ค่ะ เมื่อมาถึงแล้วให้น้องนะคะ กดตัว T ตรงนี้นะคะไถสเก็ตบอร์ดมาตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ บอกเลยว่าอยู่ไม่ไกลนั่นเอง ซึ่งขออภัยจริงๆ บางคนอาจจะมีแล้วเนี่ยว่าพี่แป้งเลยนะคะ บางคนเขาก็ยังไม่รู้และยังไม่มีจริงๆอ่ะเมื่อเรามาถึงตรงร่มแล้วนะคะน้องๆให้น้องกด E เพื่อรับของได้เลยค่ะ บอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะ นี่แล้วก็กดโอเคไปเลย เราก็จะได้ของฟรีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากเลยค่ะชิ้นนี้ ตอนนี้นะคะพี่แป้งจะถึง 200,000 sub แล้วนะคะ อยากให้น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดฝากกดพี่แป้งด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า